สวัสดีค่ะ Yes I can วันนี้นะคะ Nicky live in Singapore at Universal นะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เด็กๆชอบมากนะคะ รวมทั้งผู้ใหญ่อย่างเราก็ไม่พลาดนะคะ เพราะว่ามีสิ่งที่น่าชมมากมายนะคะ ของสตีเวนสปีลเบิร์กนะคะ หนังที่ติดระดับโลกอมตะนิรันดร์กาลเนี่ย จะรวมความสนุกสนานอยู่ที่นี่เลยนะคะนิกกี้จะมาที่นี่ไม่ได้ถ้าไม่ได้มีบริษัท Yes I Can ให้การสนับสนุนนะคะ ดังนั้นอยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆว่าทำโปรกันให้ได้แล้วมาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ต่อไปที่ฮ่องกงและครั้งหน้าที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ Yes I can เรื่องกินเที่ยว เรื่องเดียวกัน สนุกน้ำมันที่ Yes I can ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้วันนี้นะคะเป็นทริปของมาเลสิงคโปร์ที่วันสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาที่ Universal ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สนุกไหม
สนุกมากค่ะ และที่นี่สวยงามมากเป็นเหมือนเออดินแดนในฝันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวอย่างเรา เชิญมาเป็นสมาชิกกับ Yes I Can ได้เลยค่ะ
ทริปนี้เอ๋ไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมพาใครมาด้วย
มากับแม่ด้วยค่ะ
อ่าคุณแม่เข้ากล้องหน่อย คุณแม่สนุกไหมคะ ค่ะ เรียกว่ากินเที่ยวฟรีสามคืนสี่วันเลยใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกันใหม่ให้มากกว่านี้ถูกไหมคะ
ถูกแล้วค่ะ
โอเค ขอให้สนุกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาถึง Jurassic Park แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่าข้างในสวยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ โอเคเลย
ตามไปเลยค่ะ
จ้า นิกกี้ก็อยากจะรู้ Jurassic Park เป็นยังไงตามกี้มาเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆมากมายเลยที่ Yes I Can
ใช่ค่ะ
Jurassic Park
Yes, I can.
นี่นะคะคือบรรยากาศของการเข้าสู่แดนอียิปต์นะสู่ที่ดูสฟิงค์ดูมัมมี่นะคะ ที่ Universal Studio ในสิงคโปร์ค่ะ ตามนิกกี้มาเลยนะคะ เย้ อยากรู้มัมมี่ยังไง เป็นยังไงเข้ามาเลยนะคะตามนิกกี้มาเลยค่ะ ตอนนี้นิกกี้และเพื่อนๆชาว Yes I Can นะคะกำลังทำการที่จะผ่าน immigration นะคะตรวจเช็คของสัมภาระก่อนจะขึ้นเครื่องบินกลับเมืองไทยนะคะ ก็ขอให้ทริปนี้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนกลับบ้าน กันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ ก็สำหรับทริปนี้เอรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่แบบมีโอกาสได้พาแม่นะคะ แล้วก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆของ Yes I Can เราค่ะ ก็มันดีใจอะค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะถ้ามีโอกาสอยากมาอย่างเรานะคะ กินฟรีเที่ยวฟรีมากับเรา Yes I Can ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ